ยังความเสียใจมาให้กับวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในเมื่อคืนวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราวๆ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา พี่อาฉีเสียงหล่อค่ะ ได้จากเราไป ชื่อเดิมก็คือนายสมพงษ์บุญกุ้มนะคะ ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กของศิลปินมากมายเลย แจ้งข่าวเพื่อแสดงความเสียใจยังไปถึงครอบครัวของพี่อาฉีเสียงหล่อค่ะ พี่อาฉีได้จากเราไปด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ สิริอายุรวม ห้าสิบเจ็ด ปี จะมีพิธีรดน้ำศพในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบห้า นาฬิกา ณ วัดอ่างแก้ว เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็จะสวดอภิธรรม สาม คืนด้วยกันค่ะ ในเวลา สิบเก้า นาฬิกา วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพิธีฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เรียนเชิญพี่ๆน้องๆร่วมส่งพี่ชายคนนี้สู่สัมปรายภพนะคะ ยังความโศกเศร้าเสียใจแล้วก็ยังช็อกกับวงการบันเทิงลูกทุ่งเราลูกตลกเราด้วยนะคะ ต้องเรียนเชิญพี่ๆน้องๆร่วมส่งพี่อาฉีขึ้นสู่สวรรค์ค่ะ ให้พี่อาฉีมีความสุขที่สุดนะคะ ศรีสุดาชาแนลห้องข่าวคนลูกทุ่งค่ะ